ตัดยัง โอเค มันจะ delay นิดนึงนะครับ รอแป๊บหนึ่ง โอเค สวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้เราอยู่กันที่ Milwaukee HDC by i v a n Tech นะครับ สาขาหน้าเมืองทองก็อันนี้เป็นสตูดิโอไลฟ์ที่ต่อไปเราจะถ้าเป็นไลฟ์พวกโปรโมชั่นหรือสินค้าใหม่เราจะไลฟ์กันที่นี่ก็คือจะเน้นการพูดคุยซะมากกว่าถ้าตรงนี้นะครับ ส่วนการไลฟ์หน้างานเนี่ยก็เร็วๆนี้เพราะว่าเรากำลังจะมีสินค้าใหม่เข้ามา <coughs> เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแคมเปญไตรมาสที่หนึ่งก็จะมีสินค้าใหม่นะครับ หัวข้อก็จะมี เอ็ม สิบสอง M สิบแปด Lighting เครื่องมือช่างก็คือ Hand Tool นะครับ แล้วก็กลุ่มสินค้า Pack Out แล้วก็กลุ่มอุปกรณ์เสริมนะครับ เดี๋ยวเราไปกันที่สินค้าใหม่ เอ็ม สิบสอง ตัวแรกครับผม เป็น บี บี แอล เครื่องเป่าลมไร้สาย อ่า ก็คือเดิมทีอ่ะเรามีเครื่องเป่าลมอ่ะจะเป็น M สิบแปด M สิบแปด บี บี แอล อันนี้เรามี เอ็ม สิบสอง เพิ่มเข้ามาแล้ว ก็ตัวนี้ก็เป็นยังเป็นสวิตช์แบบเขาเรียกว่าไง เป็นสวิตช์แบบตามตามแรงมือตามแรงกดนะครับ ตัวนี้จะปรับได้สอง speed อ่า เดี๋ยวผมแจ้งก่อน สินค้าเนี่ยครับ คือจะขายพร้อมกันทั่วประเทศวันที่สี่กุมภานี้นะครับ วันนี้วันที่หนึ่งก็วันนี้วันอังคารพฤหัสศุกร์เสาร์ ก็พร้อมกันทั่วประเทศเลยวันนั้นคือมีของพร้อมให้ อ่าแต่อันนี้เราจะมาพูดคุยกันก่อนว่ามีอะไรบ้าง <coughs> ก็ตัวนี้ปรับได้สอง speed แล้วก็มีระบบล็อกสวิตช์เพิ่มการความเมื่อยล้า ความเร็วลมก็หนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็ใช้ run time เนี่ยหมายถึงกดแช่ไว้ ตลอดเวลาเลยที่ที่แรงสุด speed สองเนี่ยก็คือแบตเตอรี่หกแอมป์เนี่ยใช้ได้สิบห้านาทีนะครับไอตัวนี้ราคา สามพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ซึ่งถ้าเกิดเป็นตัว M สิบแปด บี บี แอล เนี่ยจะ สองพันแปดร้อยแปดสิบแปด ความต่างกันของตัวนี้ก็คือตัวนี้จะเป็นมอเตอร์รุ่นใหม่ก็จะเป็น brushless ก็จะต่างจาก บี บี แอล ตัวเดิมที่เป็นแบบมีแปรงถ่านอยู่ก็ ราคา สามพันสี่ร้อยแปดสิบแปด บาท เดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์แป๊บหนึ่งใครมีคอมเมนต์หรืออะไรก็สอบถามกันเข้ามาได้ทางนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมไล่อ่านทุกคน ตัดมายังตัดกลับมายัง รอสักครู่นะครับขอเช็ค status แป๊บหนึ่งว่า ถ้ามันตัดไหม <coughs> โอเคต่อไปเป็น ไม้ อ่าโปรโมชั่นที่สอง <coughs> แง่ เดี๋ยวนะมีปัญหานิดหน่อยไลฟ์สดก็ขออภัยนะครับ <laughs> อาจจะมีขัดข้องกันทางเทคนิคขณะไลฟ์ เดี๋ยวนะสักครู่นะครับ ต่อไปเป็นโปรโมชั่นที่ สองดูจากมือถือเลยแล้วกัน <laughs> โปรโมชั่นเออไม่ใช่โปรโมชั่นที่สองสินค้าใหม่ ลำดับที่สอง <coughs> เดี๋ยวนะ พอดี หน้าจอมันมีปัญหา
ตอนนี้ได้หมดเลย
ได้ไหมติดแล้วใช่ไหมแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ่ะรายการสดก็ประมาณเนี้ย <laughs> ดูไม่ได้ รอสักครู่ <laughs> ผมต้องดูจากมือถือเอา อ่าพอดีไม่มีสคริปต์เลยสคริปต์สดอ่ะต่อไปสินค้าใหม่ตัวที่สองครับจะเป็นในยังอยู่ในกลุ่มของ เอ็ม สิบสอง นะครับ M เอ็ม สิบสอง ยู ซี แอล โอ เนี่ยจะเป็นไฟ ไฟสำหรับส่องใต้ท้องรถก็คือตรงฐานจะเป็นแม่เหล็กแล้วเราก็สามารถโยกหัวไปตาม อ่าที่เราต้องการใช้ได้เลยก็เดี๋ยว ของ demo จะมาพร้อมกันทุกตัววันที่สี่เดี๋ยวผมจะ มา เจาะลึกอีกทีหนึ่งตัวนี้ก็คือ หนึ่งพันสองร้อย ลูเมนก็เหมาะกับ ใช้ใน area ใช้เป็นลักษณะ area กว้างพอสมควรก็คือใต้ท้องรถ แล้วก็สามารถปรับแนวนอนได้สามร้อยองศาแนวตั้งหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ ฐานเครื่องเป็นแม่เหล็กพร้อมติดตั้งได้ทุกส่วนของรถยนต์ แล้วก็ตัวนี้มันจะทนต่อสารเคมีกัดกร่อนพวกน้ำมัน เครื่องรถยนต์น้ำมันเบนซินน้ำมันดีเซลอะไรพวกนี้ครับจะทนทนต่อสารกัดกร่อนก็คือทำมาให้กับ โหมด ออยู่ในโหมด automotive เลย ต่อไปก็เป็นงานขันงานเจาะ แง่พยายามจะกลับไปที่หน้าจอกลับไปไม่ได้ ต่อไปเป็น M สิบแปด ครับงานขันงานเจาะเดี๋ยวเรามาเริ่มงานขันก่อนก็ สิ้นสุดการรอคอยก็คือถ้าใครติดตามคลิปผมเนี่ยปกติเราจะไป ใช้บล็อกนิ้วกับสามพันสี่ยิงตามอู่รถสิบล้อรถบัสรถเคน บ่อยมากแต่ว่า มันจะมี น็อตตัวด้านในซึ่งเป็นแกนยาวอ่ะผมไม่แน่ใจในวงการเขาเรียกว่าอะไรนะจะเป็นแกนยาวตัวนั้นจะเอาไม่ออกเพราะว่าลักษณะของน็อตเป็นแกนยาวหัวเหลี่ยมลึกเข้าไปข้างในตัวนี้จะเป็น ตัวที่มาแก้ปัญหาตรงนั้นเพราะว่าตัวบล็อกนิ้วอะครับ แรง torque ถอดออกสูงสุดอะ สองพันสี่ร้อย นิวตัน แต่ตัวนี้ครับทั้งตัวคอสั้นและคอยาว แรงขับออกสูงสุดถึง สองพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด นิวตันมากกว่าตัว บล็อกหนึ่งนิ้วสามร้อยนิวตันซึ่ง จากที่ไปทดลองมาแล้วคือมีสินค้ามาให้ผมทดลองแล้วล่ะแต่ยังปล่อยคลิปไม่ได้ เดี๋ยวปล่อยเลยดีกว่ามีมีมีคลิปตอนทดลองเดี๋ยวหลังจาก โพสต์นี้เดี๋ยวผมจะปล่อยคลิปให้ <coughs> ก็คือตัวนี้สามารถเอาออกได้แล้วก็เอาออกได้เร็วด้วย ก็สำหรับช่างสายรถบรรทุกรถสิบล้อก็บอกเลยตัวนี้ไม่ผิดหวังก็เปิดราคานะครับตัวคอสั้น สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด แล้วก็ตัวคอยาวเพิ่มพันเดียวเอง สองหมื่นสองพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทก็อันนี้เราหมดปัญหาที่แบบว่าจะต้องเอียงเข้าไปไขในที่แคบแล้วเพราะมันมีคอยาวเข้าไปเลยแต่มันมาด้วยน้ำหนัก ยี่สิบกว่ากิโล <laughs> ก็เอาเรื่องอยู่ประมาณยี่สิบโลอะ ประมาณนะครับโดยประมาณผมยังไม่ได้ลองช่องชั่งจริงแต่พร้อมแบบประมาณยี่สิบโลก็ตัวนี้มาพร้อมขายวันที่สี่ครับผม ต่อไป สิ้นสุดการรอคอยก็จะมี ตัวงานเจาะครับผมก็คือ M สิบแปด เอฟ เอช เอ็กซ์ ก็มาแล้ว ตัวนี้ก็มาแทนตัว ซี เอช เอ็กซ์ แต่ราคาก็ปรับขึ้นมานิดหน่อย อันนี้คือ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด แต่ได้แรงกระแทกเพิ่มขึ้นครับ เพราะว่าตัว ซี เอช เอ็กซ์ ตัวเก่าเนี่ยมัน สองจุดหนึ่ง จูล ตัวนี้ได้แรงกระแทกมาที่ สองจุดเจ็ด จูล แล้วก็อัตรากระแทกเร็วขึ้น ความเร็วรอบสูงขึ้น แล้วก็มีระบบ auto stop คือลักษณะเวลาที่เราเจาะดอกใหญ่ๆ หรือ hole saw เนี่ยมันจะบิดข้อมือเราเงี้ยครับ เมื่อเกิดเกิดแรงบิดเนี่ยครับ ระบบจะตัดเพื่อ save ข้อมือเราไว้ ก็มีระบบ auto stop เพิ่มเข้ามานะครับ ก็สามารถเจาะได้ หนึ่งร้อยสี่ รูต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง แบตเตอรี่ แปด แอมป์นะครับ ใช้ดอกเจาะ สิบสี่คูณห้าสิบ มิล <coughs> แล้วก็สามารถต่อกับเครื่องดูดฝุ่น มีอยู่ข้างบนไหมไม่มี ต่อกับเครื่องดูดฝุ่นที่ใช้กับตัว ซี เอช เอ็กซ์ ที่ว่าเป็นเสียบด้านหน้าครับ สามารถใช้กันได้เลย <coughs> อ่าต่อไปก็เป็นตัวสำหรับงานหนักนะครับ ก็คือ M สิบแปด เอฟ เอช พี เอ็กซ์ ขีด โอ ก็ตัวนี้จะเป็นสว่านโรตารี่ไร้สาย สิบแปด โวลต์ สามสิบสอง มิล สาม ระบบเหมือนกัน ตัวนี้จะต่างจากตัวเมื่อกี้ก็คือเป็นแรงกระแทก ห้า จูล ก็เหมาะกับไซต์งานก่อสร้างใหญ่ๆ อ่ารายละเอียดก็ตามตามหน้าจอเลย ผมผมไม่อ่านโพสให้ฟังกัน ลูกค้าสา สามารถดูได้เลยนะ <coughs> อ่าก็ตัวนี้ก็เหมาะกับงานก่อสร้างไซต์งานใหญ่ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับได้ ต่อไปเป็นงานตัดครับผม <coughs> งานตัดเราได้งานขันงานเจาะไปแล้ว ต่อไปเป็นงานตัดก็จะมี M สิบแปด เอฟ เอส แซด เข้ามาตัวนี้มันจะเป็นรุ่นใหม่กว่าเดิมราคานะครับ แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด อ่าเขาจะได้รอบ stroke stroke ในการเลื่อยสูงสุดที่ สามพัน รอบต่อนาที แล้วก็ระบบใหม่ระบบล็อกใบมีดแบบ fixed text คือเปลี่ยนใบมีดได้กันเยอะมากๆก็คืองานตัดก็คืองานตัดงานขัดและการหินเจียครับผม จะมีเปิดตัวมาทั้งหมด สี่ รุ่น สี่ รุ่นก็แบ่งง่ายๆครับ สี่ นิ้ว สอง รุ่นก็คือแบบสวิตช์บนกับสวิตช์ท้อง แต่ตัวเนี้ยมันทำออกมาเพื่อแก้ปัญหาในบางงานคือถ้าเป็นหินเจียรุ่นเก่าเนี่ยครับ มันมีปัญหาคือรอบมันช้า พอรอบรอบมันช้าพอคือขัดจะได้ แต่เวลาที่เราไปตัดเนี่ยความเร็วรอบในการตัดมันไม่เหมาะสม ตัวเนี้ยมันสามารถปรับความเร็วรอบให้เหมาะสมกับงานของเราได้ ไม่ว่าจะเป็นเหล็กเป็นไม้เป็นสแตนเลสก็ปรับความเร็วรอบตามที่เราต้องการ แต่ถ้าเป็นช่างไทยเท่าที่ผมเห็นนะ ก็คือปรับสุด เอาเร็วสุดแรงสุดอ่าแต่ก็อันนี้ครับ ส่วนอีกรุ่นก็คือจะเป็น ห้า นิ้วก็มี ห้า นิ้วกับ สี่ นิ้วนะครับ หินเจียของ Milwaukee ไม่ได้มีแค่ สี่ นะ มี ห้า ด้วยเผื่อบางคนที่ต้องการงานตัดในวงที่กว้างกว่าก็ มี ห้า นิ้วไว้รองรับ ราคาครับผมยังเป็นราคาเดิมนะ ก็คือ อ๋อถ้าเป็นตัวปรับรอบไม่ได้เนี่ยหกสามแปดแปดแต่ถ้าเป็นตัวปรับรอบได้จะเป็น หกหกแปดแปดครับผม <coughs> ราคาจะต่างกันสามร้อยบาท โอเค ไฟฉายต่อไปเป็นเรื่องของ Lighting ก็คือจะมีไฟฉายพกพาเข้ามาใหม่สองรุ่น ก็จะมีรุ่น พี แอล สองร้อยห้าสิบ กับ เอฟ แอล ห้าร้อยห้าสิบ อันนี้คือมัน ยี่สิบห้า อย่างอ่ะผมยอมรับตรงๆเลยว่า อ่านตามโพยเพราะว่ามันจำไม่หมด แต่ก็ ไล่อ่ะตัว ไอ อาร์ พี แอล สองร้อยห้าสิบ เนี่ยครับเป็นเป็นแบบแบตลิเธียมแล้วก็มีสายชาร์จ ยู เอส บี มาให้นะครับ สองร้อยห้าสิบ ลูเมน แต่ตัวนี้จะมีแสงเลเซอร์ สมมติว่าเหมือนเรากำลังประชุมหรือทำอยู่หน้างานอ่ะมันมีจะมีเลเซอร์ชี้จุดได้ว่าเรากำลังโฟกัสที่จุดไหน แล้วก็ตัวนี้ให้ค่า ไอ พี มา หกสิบเจ็ด ก็คือ กันน้ำได้หนึ่งเมตร แล้วก็กันฝุ่นด้วยก็ค่า ไอ พี หกสิบเจ็ด แล้วก็กันตกเนี่ยก็คือจากความสูง สอง เมตร แต่ถ้าใครอยาก test สามสี่ เมตรก็ลองเอา แต่ผมเห็นว่ามันตกสูงกว่านี้ก็ ก็สามารถรับได้นะ drop test อ่ะ <coughs> แล้วก็อีกตัวนึงจะเป็นตัวใหญ่ แต่ตัวนี้จะไม่มีเลเซอร์ครับผม จะเสริมเป็นฐานแม่เหล็ก แล้วก็ ความสว่างให้มากกว่าที่ ห้าร้อย ลูเมน กันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกสิบเจ็ด แต่กันตกได้สูงกว่าก็คือ สี่ เมตร อ่ะก็เลือกกันตามความใช้งาน ต่อไปก็เป็นไฟฉายแบบคาดหัวรุ่นใหม่ มาแล้วตัวนี้รอกันนานมาก <laughs> ตัวนี้ สามร้อยสิบ ลูเมน แล้วก็ แสงเบอร์หนึ่งอะครับ สามารถใช้งานได้ถึง สี่สิบ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็กันน้ำกันฝุ่นกันตก สอง เมตร อ่า ตัวนี้ก็มาแล้ว สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ถูกกว่าตัวเก่าด้วย ตัวเก่า สองพันเก้าร้อย สองพันเก้าร้อย ใช่ไหม ประมาณนี้ ผมจำไม่ได้ ต่อไป hand tool ครับ hand tool ก็ สาย เขาเรียกไง สายสะสมมีดก็ มาแล้วคัตเตอร์ก็จะมีดอกไขควงเพื่อ ไขคือเป็นมีดแล้วเป็นด้ามไขควงได้ เปลี่ยนใบง่าย มีร่องปลอกสายไฟ อ่า ขี้เมาอย่างเราชอบมาก สามารถเปิดขวดได้ แล้วก็มีปุ่มกดพับใบมีด แล้วราคาน่ารักมาก หกร้อยสี่สิบแปด บาท ตัวนี้ก็มาแล้ว ชื่อของเขาคือ Fastback หก in หนึ่ง นะครับ ตัวนี้รหัส หนึ่งห้าศูนย์ห้า อ่า ต่อไปก็สายแคมปิ้งสายเดินป่าก็ปกติเราจะมีตัวที่เป็นลายพรางกับสีแดงใช่ไหมตัวนี้มีมาใหม่เป็นหนึ่งห้าศูนย์สี่ อ่าก็แปดร้อยแปดสิบแปดบาทคล้ายๆกับเมื่อกี้ครับก็คือมีดอกไขควงมีที่เปิดขวด มีรูเสียบสายคล้องร่องมีดเพื่อตัดวัสดุหนาร่องเลื่อยอะครับ อ่าตัวนี้ก็แปดร้อยแปดสิบแปดบาทให้สายสะสมได้สะสมกัน อ่าก็อันนี้หมดแล้วครับสำหรับ hand tool ต่อไปเป็น กลุ่มเครื่องอ่ายังเป็น hand tool อยู่เป็น PackOut ก็ปีที่แล้วหลังจากที่ขาดไปอย่างหนักอ่าลิ้นชักสามชั้นแต่ก็มีเสียงติงมาบางคนว่าเอ้ยมันสามชั้นเนี่ยมันซอยย่อยไป มันเนี่ยอยู่ข้างหน้าพอดีเลย หมุนมาให้ดูได้ไหม อ่าอยู่ข้างหน้าพอดีเลยสามชั้นเนี่ยคือมันมันซอยมันซอยยิบย่อยไปทำให้บางทีเวลาที่เราจะใส่เครื่องมือช่างที่มีความหนาเนี่ยมันใส่ไม่ได้ ก็ตัวนี้ออกมาใหม่แล้วครับเป็นลิ้นชักแบบสองชั้น แล้วก็ความสูงเท่าเดิมก็คือมันจะได้เหมือนมีลิ้นชักเนี้ยแต่แบ่งแค่สองชั้นมันก็จะใส่เครื่องมือช่างขนาดใหญ่ได้มากขึ้น แล้วก็ สามารถรับน้ำหนักต่อหนึ่งชั้นนะครับได้ที่ยี่สิบสามกิโลแล้วก็มีเหล็กเสริมสี่มุมแบบนี้เลยเพิ่มความแข็งแรง อ้อขอโทษรับน้ำหนักได้ทั้งหมดยี่สิบสามกิโลต่อชั้นสิบกิโลต่อชั้นนะครับอันนี้ครับ แล้วก็มีโคมค้ำลิ้นชักสามารถใส่กุญแจได้ใส่กุญแจล็อกกันขโมย อ่าโอเค ต่อไปเป็น อ่ากล่องเครื่องมือช่างขนาดใหญ่ก็คือณตอนนี้ที่ใหญ่สุดก็คืออู้อู้ณตอนนี้ที่ใหญ่สุดก็คือตัวรถคันนี้ <coughs> รถคันนี้ใหญ่สุด แต่ว่ามันมีล้อและเกะกะเทอะทะตอนนี้เขาเพิ่มมาเป็น รุ่นแปดสี่สองเก้าก็จะเป็นลิ้นชักขนาดใหญ่สูงขึ้นมาสวมตรงนี้แต่ไม่มีล้อก็เอาไว้ใส่ใส่อุปกรณ์ช่างที่มันมีขนาดใหญ่แล้วราคาน่ารักมากก็คือ สี่พันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทก็คือกันน้ำกันฝนกันฝุ่น แล้วข้างในก็จะมีถาดใส่อุปกรณ์เสริมอ่ะก็เนี่ยแพ็คเอาท์จะมีเพิ่มมาสองรายการนะครับ <coughs> ต่อไปเป็นอะไรเนี่ย เป็นสนับเข่าสนับเข่าฟรีเฟก ก็ จะมีสองรุ่นรุ่น รุ่นฟรีเฟกกับรุ่น Performance ก็ตามการใช้งานนะครับคืออันนี้จะเป็น ลักษณะแบบล็อกขาให้แบบมันไม่เสียรูปในกรณีที่เราต้องทำงาน อ่า ใช้เข่ากับพื้นเป็นเวลานาน แล้วก็ <coughs> ตัวนี้ สายรัดปรับได้สองจุดอ่าอันนี้แล้วก็ข้างในอาจจะเป็นเจลซับน้ำหนักการลงเข่า เวลาที่เราทำงานลงที่เข่าทั้งวันเหมือนเป็นอุปกรณ์ safety ชิ้นหนึ่งแล้วกันครับแบบนี้ อันนี้ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบแปด บาทสำหรับตัว Performance แล้วก็ตัวรุ่นน้ำหนักเบาตัว Free Flex เนี่ยแปดร้อยแปดสิบแปด บาท อ่าอันนี้ก็ <coughs> เป็นอุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคล ต่อไปก็คือเดิมเนี่ยเรามีสว่านดอกสว่านเราจะมีแต่รุ่นที่เป็นไทเทเนียม ตอนนี้จะเป็นดอกสว่านอเนกประสงค์แปดดอกก็คือจะมีไซส์สี่ ห้า หก แปด สิบ สิบสอง มิลลิเมตรในแพ็คเดียวก็คือแปดร้อยแปดสิบแปดบาท ตัวนี้สามารถเจาะไม้ปูนเหล็กอลูมิเนียมท่อกระเบื้อง หินอ่อนโอ้โห <laughs> ครบค่อนข้างครบเลยผมว่าคุ้มนะเพราะบางครั้งเราต้องมานั่งหาดอกเจาะเหล็กเจาะปูนหรือบางทีก็เอาปูนไปดอกเจาะปูนไปเจาะเหล็กเอาดอกเจาะเจาะเหล็กไปเจาะปูน มันก็ทำให้ อ่าปลายดอกไปเร็วอันนี้ ชุดเดียวคุ้มเลยก็คือสามารถเจาะได้ทุกอุปกรณ์แล้วราคามาพร้อมกล่อง แบบนี้แปดร้อยแปดสิบแปดบาทเท่านั้นเองก็ ราคานี้คุ้มเดี๋ยวเรามารีวิวกันอีกทีวันที่สี่ก็คือฝากกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเรารีวิว ต่อไปเป็นชุดประแจหกเหลี่ยมเก้าชิ้นก็เริ่มทยอยมาเรื่อยๆแล้วสำหรับคนที่รอ <coughs> hand tool ของ Milwaukee คือสาวก Milwaukee เนี่ย พอ ทุกอย่างมันเป็นมิลก็ไม่อยากจะไปเอาแบรนด์ไหนมาปนก็ตัวนี้เริ่มมีมาแล้วเป็นต่อจากลูกบล็อกก็เป็นชุดประแจแล้วเดี๋ยวก็จะมีตามมาเรื่อยๆก็ฝากติดตามสินค้าของมิลด้วย อันนี้จะเป็นชุดประแจ หกเหลี่ยมเก้าชิ้นห้าร้อยแปดสิบแปดบาทก็จะมีตั้งแต่ไซส์ หนึ่งจุดห้า มิลไปจนถึงสิบมิล อ่าโอเคก็อันนี้เป็น ไม่มีอะไรซับซ้อนแต่เดี๋ยวเรามารีวิวเรื่องวัสดุการจิกหัวน็อตความคงทนว่ามัน โอเคไหม <coughs> แล้วก็สุดท้ายสินค้าใหม่ก็คือยางหุ้มหัวบล็อกกระแทกครับอันนี้มาสักที <laughs> ถามก็มาเยอะมากก็จะมีมาสองรุ่นก็จะเป็นรุ่นที่ใช้กับสตาร์บี้เนี่ยเก้าร้อยห้าสิบแปดบาทแล้วอีกรุ่นหนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด บาทก็จะใช้กับ ตัว Compact แต่มันยังไปไม่ถึงตัว Mid Mid Torque คือไปไม่ถึงตรงนั้นอ่ามันได้แค่แค่นี้ <coughs> ก็มีมาสองรุ่นนะครับยังไม่ถึงตัว Mid Torque ก็นี่คือ หมดแล้วสินค้าใหม่ทั้งหมดยี่สิบห้ารุ่นคอมผมใช้ได้ยังเนี่ย คอมยังใช้ยังไม่ได้เลยอะทำไมอะ <laughs> โอเคต่อไปเป็นโปรโมชั่นผมข้ามชุด safety ละกันผมยังไม่ได้พูดถึงชุด safety ข้ามไปที่ชุด combo ดีกว่า ชุด combo ยาวไปไหมเนี่ย <coughs> ยังมีคนดูอยู่ไหม <laughs> ยังมีคนดูอยู่ไหม <coughs> มันยาวหน่อยเนอะเพราะว่าโปรโมชั่นพูดจนคอแห้งเลยเนี่ย <coughs> ชุด combo ครับ อ่า มันจะมีสว่างกลางวานอันดับหนึ่ง ก็ผมพูด แบบรวบรัดเร็วๆเลยละกัน อ่า ก็สาย เอ็ม สิบสอง ครับ จะมีสองชุด เอาใจสาย camping ทั้งสองชุดเลยอะ เพราะผมเป็นคนชอบ camping ชอบกางเต็นท์ก็ชุดแรกครับ ชุดตะเกียงล้อมวงชิลเนี่ย ก็คือ ซื้อเครื่องมือเปล่า เอ็ม สิบสอง อะไรก็ได้สองรุ่น คล้ายๆกับชุดปั๊มลมนะครับ สองรุ่น แล้วก็ ซื้อตัวเปล่านะครับ แล้วก็มาแลกซื้อชุดเนี้ย มันจะมีทั้ง ตะเกียง กระเป๋าเก็บความเย็น แล้วก็แบตเตอรี่สามก้อนก็จะเป็น สี่แอมป์ สี่แอมป์ทั้งสามก้อนเลยนะครับ ไม่ใช่ไม่มีหกแอมป์เลย ก็จะเป็นสี่แอมป์ทั้งสามก้อนเลย อ่า ก็ทั้งหมดเนี้ย สี่พันสี่ร้อยแปดสิบแปด บาทเท่านั้น นี่คือ เอ็ม สิบสอง ชุดแรกนะ ต่อไปอันเนี้ย รอคอยกันเยอะมาก ก็คือลำโพงครับ ชุดลำโพงเสียงใสสะเทือนใจ ก็เหมือนกัน ถ้าเราไม่อยากได้ไฟ เราซื้อ เอ็ม สิบสอง สองตัว อะไรก็ได้ ก็มาแลกซื้อเป็นชุดนี้ครับ ก็จะมีตัวลำโพงบลูทูธไร้สาย สิบสอง โวลต์ ใช้แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์นะครับ อ่า หนึ่งเครื่อง แบตเตอรี่ สี่ แอมป์ สามก้อน charger เอ็ม สิบสอง หนึ่งเครื่อง ถุงมือ หน้ากาก กระเป๋า ใบเล็ก หนึ่งใบ อันนี้ราคา สามพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทเท่านั้น ก็คือ เอ็ม สิบสอง เนี่ยมีทั้ง สามสิบหก รุ่น ก็คือ อันไหนก็ได้ สอง สองตัว สามารถแลกชุดนี้ไปได้เลย อ่ะ ต่อไปก็ไปชุดแลกซื้อของสาย เอ็ม สิบแปด มั่งครับ เอ็ม สิบแปด ก็คือจะมีสองมาสอง สองโปรนะครับ โปรแรกก็จะเป็นโปรไฟฉาย ก็คือซื้อ เอ็ม สิบแปด อะไรก็ได้ สองรุ่น คล้ายๆกับ เอ็ม สิบสอง นั่นแหละ แล้วก็มาแลกซื้อชุดนี้ ห้าพันแปดร้อยแปดสิบแปด ก็จะได้ตัวไฟฉาย สิบแปด โวลต์ หนึ่งเครื่อง ตัวรู้สึกตัวนี้จะประมาณ สี่ สี่พัน กว่าบาท เกือบ ห้าพัน อ่ะ แล้วก็ได้แบตเตอรี่ ห้า แอมป์ สามก้อน charger หนึ่งเครื่อง กระเป๋า Milwaukee หนึ่งใบ ทั้งหมดเนี้ย แลกซื้อได้ในราคา ห้าแปดแปดแปด หมายความว่า ต่อไปซื้อตัวเปล่า สองตัวก็แลกซื้อตัวนี้ เราไม่ต้องไปเสียเงินซื้อแบตเตอรี่และแท่นชาร์จแล้วก็คือเขา ทำมาเพื่อให้ สาวกใหม่ๆได้ได้เข้ามาในมาเป็นสายสีแดง ไม่ใช่รถไฟฟ้านะ <laughs> ให้มาเป็นสายสีแดงไปกับพวกเรา อ่ะก็คุ้มสำหรับคนที่เล็ง Milwaukee อยู่หรือมีแผนว่าเอออยากจะ ใช้ทดลองใช้ค่ายแดงดูบ้าง ก็ราคานี้ตัดสินใจได้ไม่ยากเนี่ยครับ แล้วก็ โปรเนี้ยผมว่าเท่าไหร่ก็ไม่พอแน่ก็คือโปรเจาะเด็ดเจ็ดย่านน้ำก็คือจะได้เป็น ซื้อ M สิบแปด อะไรก็ได้สองเครื่องไม่ต้องซื้อแล้วสว่าน แล้วก็มาเพิ่มตัง เจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด บาทเนี่ย ก็จะสามารถแลกซื้อสว่าน เอฟ พี ดี แบตเตอรี่ ห้า แอมป์ สามก้อน แล้วก็แท่นชาร์จ แล้ว เอฟ พี ดี รุ่นนี้มีกระเป๋ามาให้เลย ไม่ต้องแบบเป็นกล่องกระดาษเหมือนเดิมละ ก็คือ เจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด บาทเท่านั้น โอ้ คุ้มมาก ก็เหมือนเราได้สว่านตัวหนึ่งไอ้เครื่องมืออีกสองเครื่องมือก็ไม่ต้องซื้อแบตแล้ว เพราะว่าแบตมีให้ในชุดนี้ทั้งสามก้อน ก็ผมแนะนำว่าเป็นบล็อก เป็นสว่าน แล้วก็เป็นอะไรอีกสักตัวหนึ่งเนี่ย จูงมือกันเลย สามคน สามหนุ่ม สามมุม <laughs> อ่า เซตนี้คุ้มมาก ก็คือ เจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด เพราะสว่านตัวเดียวก็ หกพันสามร้อยแปดสิบแปด แล้ว อันนี้ เจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด ได้เยอะขนาดนี้ ก็ หมดแล้วสำหรับโปรโมชั่น ไตรมาสแรก อ่า เพิ่มก็คือตอนนี้ก็คือ ซื้อสินค้าที่ Advantech สะสมทั้งปีเลย ทั้งปีทั้งปีอ่ะมียอดไม่ต่ำกว่า สามหมื่น ก็จะได้รับสิทธิ์เป็นสมาชิก ของ Milwaukee HDC Advantech อยู่หน้าเมืองทองเลยมาง่ายมาก ไม่ต้องเข้าเมืองไปรถติดๆ หรือ ไม่ต้องแบบ คือมาเมืองทองอยู่ด้านหน้าติดถนนใหญ่ แผนกล้องให้หน่อย แผนกล้องให้เห็นหน่อย อ่าอาจจะรกๆหน่อยนะครับ <laughs> ก็ห้องนี้ก็คือเป็นห้องไลฟ์ก็คือ ผู้ที่มาเนี่ยเดี๋ยวผมจะจัดให้เป็นห้องนั่งเล่นสำหรับลูกค้าด้วย พอเป็นสมาชิกซื้อครบ สามหมื่น เนี่ยก็เป็นสมาชิกได้ตั้งแต่บิลแรกเลย หรือสะสมทั้งปีครบ สามหมื่น ก็ได้เป็นสมาชิกเลย สิทธิพิเศษก็ อ่าเรามีศูนย์ซ่อม service ในตัว เบิกอะไหล่นะตรงนี้ได้เลย แต่เบื้องต้นตอนนี้มันอาจจะช้านิดนึงเพราะมันเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายเดือนก็ อะไหล่เนี่ยจะเริ่มเข้ามาทั้งหมดวันที่สี่ คือคุณสามารถเบิกอะไหล่ได้ได้ที่นี่เลย แล้วก็มีลดค่าแรง ค่าแรงราคาพิเศษให้กับสมาชิก ของ Milwaukee by Advantech แล้วก็ส่งซ่อมที่นี่ได้เลย ถ้ากรณีที่เรามีอะไหล่เลย คุณก็ใช้เวลารอไม่เกิน สอง ชั่วโมง กรกรณีที่ช่างเขาไม่ได้ติดงานด่วนนะครับ ก็สามารถนั่งรอที่นี่ได้เลย ไม่ต้องไปไหนที่ไปไหนไกลละ ก็ทั้งหมดนี้ก็ อ้อแล้วก็พอมีโปรโมชั่นอะไรใหม่ๆ ผมจะ แจ้งให้ทราบทาง Line แอดก็สำหรับสมาชิก Milwaukee เท่านั้น แล้วก็มีข้อเสนอพิเศษของแถมพิเศษให้ด้วย ก็ฝาก Milwaukee by Advantech ไว้ด้วยครับผม อยู่หน้าเมืองทองธานี กด Google Map ก็ Milwaukee HDC ก็จะถึงที่นี่แน่นอนครับ อยู่ หน้าเมืองทองฝั่งติวานนท์ตึกสีแดง แล้วก็ที่นี่ ของที่ขายที่นี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็น Milwaukee แบรนด์เดียวเลยไม่มีแบรนด์อื่นก็เราจะเป็น expert ด้านนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเดี๋ยววันที่สี่เราจะเอาเครื่องมือที่มาใหม่ทุกรุ่นเลยเอามากองตรงเนี้ยแล้วก็แกะเล่นกันทีละตัวสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ